อะไรนะครับ ถ้าคุณตำรวจได้ข้อมูลแล้วรีบแจ้งผมเลยนะครับ ขอบคุณครับ ยุบราชหนีไปได้อีกแล้ว เขาไปที่ท่าเรือมุมไบแล้วก็หนีออกประเทศไปแล้ว
ว่าไงนะ
เขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากต้องหนีไป ถ้ากลับมาที่นี่ก็ต้องถูกจับ แล้วจะเป็นยังไงต่อก็รู้กันอยู่แล้ว ดูเหมือนว่าเหตุการณ์เลวร้ายจะหมดไปเหมือนฟ้าหลังฝน ที่ท้องฟ้าย่อมแจ่มใส
ฉันนี่โชคดีจริงๆเลย ที่ยุบราชไปสักที จากนี้ฉันก็ได้จัดการกับทวิงเกิลได้สบายแล้ว คุณน้องสะใภ้รอพี่ก่อนนะ อีกไม่นานเกินรอแล้ว เอบคุณเอบคุณมโนหาคุณอุชามาแล้ว
คุณ ตายแล้วลูก ลูกเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมเจ็บแบบนี้ล่ะ
ไม่เป็นอะไรมากครับแม่ นี่มันเกินไปแล้วยุบราชนี่มันเกินไปจริงๆเราทุกคนถูกมันหลอก แม้แต่แม่ตัวเองก็ไม่เว้น โถ่เอ้ยอนิตาต้องรู้สึกแย่แน่ๆ
สุรจิต แล้วอนิตาน่ะหายไปไหนเหรอ ตอนที่ยุพราชน่ะจับตัวพวกเราไปอนิตาเองก็หายไปเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
หรือว่าป้านิตาเขาจะรู้ว่าจริงๆแล้วยุบราชอยู่ที่ไหนกันแน่แล้วก็ทำเป็นไม่สนใจพวกเรา
โอ้โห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 เก่งมากๆเลยเก่งจริงๆนะจ๊ะ รู้อะไรไหม เธอน่าจะพูดว่าฉันน่ะมีส่วนช่วยยุพราชให้หลบหนีไปได้น่ะ แล้วแบบนั้นเธอไม่ปล่อยโอกาสที่จะกล่าวหาฉันให้หลุดมือไปได้เลยสักนิดเดียวเลยเหรอ ทำไมไม่พูดต่อล่ะฮะฉันฟังอยู่
ช่างเถอะอนิตา ที่แท้จริงแล้วยุบราชหลอกเราทุกคน โดยเฉพาะอนิตาเอง ดูสิ ดูสีหน้าเธอสิชัดเจนเลยว่าเธอไม่รู้เรื่องยุบราชเลย
แต่ยุบราชเป็นคนบอกหนูเองว่า ป้านิตาคนนี้รู้เห็นทุกอย่างเกี่ยวกับแผนของเขาเขาบอกทุกอย่างแล้วป้านิตาจะไม่รู้เรื่องของเขาได้ยังไงกันล่ะคะ
ฟังนะทวิงเกิล ฉันรู้เรื่องที่ยุพราชพูดอะไรกับเธอหรอกนะแต่ว่าฉันน่ะไม่รู้เรื่องแผนการของยุพราชเขาเลยสักนิดเดียวน่ะฉันสาบานได้เลย และตอนนี้เองฉันก็ยังช็อกไม่หายที่ลูกตัวเองหลอกฉันแบบนี้น่ะ เขาน่ะทำตัวบ้าบอต่อหน้าฉันนะ แล้วฉันจะไม่รู้เลยเหรอ ถ้าเกิดทุกคนสงสัยฉันก็จับฉันส่งตำรวจเลย ฉันน่ะพร้อมรับกรรมแล้ว บทลงโทษไหนจะโหดร้ายแค่ไหนเท่ากับโดนลูกตัวเองหลอกได้อีกล่ะ แล้วฉันเองก็ไม่รู้ว่ายุพราชตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนด้วย ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะเป็นตายร้ายดีหรือว่าเขาเขาจะเป็นยังไงด้วยซ้ำแต่ว่าฉันน่ะจะต้องถูกเธอมาพูด
อานิตาไม่ต้องพูดแล้ว พวกเราทุกคนเชื่อเธอไม่ต้องพิสูจน์แล้วล่ะ ไปพักผ่อนที่ห้องเธอไปไม่ต้องคิดมากนะไม่ต้องเครียดไปพักผ่อนได้แล้วไป
อะไรของกุลเนี่ย เขาก็รู้นี่นาว่าฉันกลัวความมืดแค่ไหน แล้วเขาก็ชอบนั่งมืดๆแล้วก็แกล้งฉัน เบเบ้ก็ไม่ให้ทะเลาะกับเขา แล้วฉันจะไม่โกรธได้ยังไงกัน แบบเนี้ยน่ะ ว้าว สวยจังเลย romantic สุดๆเลยด้วย
ว้าว แค่จะขอโทษและขอบคุณ ไม่ได้จะ romantic อะไรเลย อย่าเข้าใจผิดสิ
ก็ดีนะที่นายบอกความจริง และฉันก็ไม่ได้อยากจะเดทกับนายหรอกนะขอบอกเลย เออขอโทษนะเข้าใจแต่ว่า ขอบคุณนี่เรื่องอะไรงั้นเหรอ
ก็เธอช่วยฉันสองครั้งแล้วไงสองครั้งเก่งมากเลย
เฮ้ย
ฉันรู้ว่าเธอไม่ขอบคุณฉันหรอกฉันก็เลยขอบคุณเธอไง
อย่าบอกนะกวนสารนะว่านายจะเล่นขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอบคุณน่าเบื่อจะตายไปรู้ไหม
น่าเบื่อ ฉันเองก็ช่วยเธอนะอย่ามิดอมฤตสาเธอก็ต้องขอบคุณฉันด้วยสิ
นายไม่เคยทำอะไรให้ฉันเลยนายช่วยฉันก็เพราะว่าเออเออ เป็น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 หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะใช่รู้ไหม
อืม อืม ความรับผิดชอบ
ใช่ใช่
อืม
เป็น เป็นหน้าที่ของสามียังไงล่ะหน้าที่ของสามีน่ะเข้าใจไหม
อืม โอ้โหเจ้าแม่พจนานุกรม เจ้าแม่เด็กชนรีนั่งลงก่อนนะอย่าใช้สมองเยอะเลย ถ้าจะใช้ศัพท์อะไรยากๆแล้วก็ฉันคงไม่เข้าใจเธอหรอกฉันคงปวดหัวแย่เลยไม่ต้องพูดแล้วนะ นี่บอกหน่อยสิตอนที่ยุพราชกดระเบิดเนี่ยทำไมเธอถึงบอกให้ฉันหนีไปล่ะตอนนั้นน่ะ
เพราะถ้าเกิดว่านายอยู่ตรงนั้น ยุบราชเขาจะต้องกดสวิตช์แน่ๆและทุกอย่างก็จะระเบิดบูมจบเหตุแน่นอน
แน่ใจนะว่านี่คือเหตุผลนะ
ใช่นี่แหละคือเหตุผลทำไมล่ะ
ก็นึกว่าอยากช่วยฉันไว้ไงนึกว่าจะเป็นแบบนั้น
สำคัญตัวผิดไปหรือเปล่ายะฉันทำไปเพื่อช่วยชีวิตตัวเองต่างหากล่ะถ้าไม่ทำแบบนั้นแล้วก็ยุบราชเขาก็จะสติแตกแล้วก็กดระเบิดขึ้นมามันจะระเบิดตู้มเลยนะฉันถึงให้นายหนีไปไง
ฉันก็นึกว่าเธอทำเพื่อช่วยฉันซะอีกเธอถึงอยากสละชีวิตตัวเองใช่ไหมล่ะ
นี่คิดอะไรเยอะแยะสละชีวิตงั้นเหรอฉันน่ะอยากเอาตัวรอดต่างหากล่ะ
อย่ามาโกหกนะฉันรู้นะ
รู้อะไรยะรู้เหรอนายเป็นพวกหมอดูจิตสัมผัสอย่างนั้นเหรอ
อย่างน้อยก็รู้เรื่องเธอก็แล้วกัน
ถ้ารู้จักฉันดีแล้วก็งั้นก็บอกมาสิว่าตอนนี้ฉันคิดอะไรอยู่ฉันรู้สึกยังไงบ้างนะบอกมาเลยสิว่าฉันคิดอะไรอยู่นะบอกมา
ไม่ว่าเธอจะรู้สึกยังไงก็อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ใจร้ายจังเลยอ่ะ นี่นายจะพูดแขวะฉันไปถึงเมื่อไหร่กันนะฮะ ฉันก็แค่พูดเล่นเฉยๆเองนะใจร้ายจัง ช่างเถอะนะ รู้ไหมว่าฉันรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ฉันอยากเต้นนะจัดห้องซะสวยแบบนี้บรรยากาศก็ดีฉันไม่รู้สึกสบายไร้ความเครียดไร้ความกังวลมาตั้งหลายวันแล้วนะตอนนี้ทุกอย่างนะ perfect สุดๆไปเลยล่ะฉันอยากเต้นมากเลย
เป็นอะไรหรือเปล่า
เจอรี่ เออ คือว่า โอ้ในที่สุดก็ได้เบอร์สักที เชอรี่ช่วยเซ็นเช็คให้หน่อยได้ไหม เซ็นเช็คเหรอ อีกแล้วเหรอ คือ คือว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายพอสักทีเถิดน่า อย่าเพิ่งยุ่งได้ไหมฮะ อาจจะมาบังคับผมเซ็นเช็คอะไรเยอะแยะนักหนาแบบนี้เนี่ยฮะอย่ามาบงการผมได้ไหมอย่ามายุ่งนะ ไปได้แล้วไป ไม่ได้เรื่องเลย
พี่เชอรี่ นี่พ่อฉันนะพูดกับพ่อฉันแบบนี้ได้ยังไง
นี่พูดกับคนอย่างแกก็พูดปกติทั่วไปไม่ได้ออดอ้อนไอ้เฮยเอ้ย
งั้นเหรอ ฮะ
อันนี้ พอแล้ว พอได้แล้วพอเถอะนะนี่ หัดฟังพ่อแกบ้างนะ ฉันสังเกตว่าตั้งแต่เบเบ้โอนมรดกให้แกเนี่ย แกชักจะเอาใหญ่แล้วนะ อย่าลืมสิทรัพย์สินที่แบ่งไป ก็เป็นแค่เอกสารแต่เรื่องเงินเนี่ยฉันกับพ่อฉันเป็นคนดูแลอยู่และดังนั้นอย่าเสอะมาอวดเบ่งกับฉัน อยากได้ลายเซ็นใช่ไหม อืมมานี่มาเอาไปเลย บอกเขาด้วยว่าอย่ามาเสอะกับฉันอีกเข้าใจหรือเปล่า
นี่นาย
นี่กุนปล่อยเถอะ
นี่
กุนปล่อย ออกไปก่อนไปออกไปก่อน กุนพ่อบอกให้ปล่อยไงเล่าแล้วไปซะ
เฮ้ย
ไปสิ
บางครั้ง ฉันก็รู้สึกหมดปัญญา เวลาฉันออกไปหางานก็ต้องมีวุฒิ เอ็ม บี เอ ซึ่งฉันยังทำไม่ได้เลยฉันไม่รู้จะทำยังไง ตอนนี้ฉันไม่รู้จริงๆถ้าหากว่าฉัน ถ้าฉันไม่มีงานทำก็ไม่มีเงินไม่มีเงินแล้วจะดูแลครอบครัวยังไงล่ะ ฉันทนโดนดูถูกทุกวันแบบนี้ไม่ไหวแล้วนะ
ถ้านายอยากเรียนจบ เอ็ม บี เอ แล้วก็ไม่มีใครเขาหยุดนายได้หรอกนะกุลนายก็แค่ต้องเริ่มต้นใหม่แค่นั้นเอง ต้องคิดว่าจะทำยังไงเพราะว่านายน่ะ เป็นคนเลือกเองนี่นาถ้าหากว่านายทำไม่ได้แล้วก็ค่อยมานั่งร้องไห้ให้ชีวิตดีกว่าเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์สินายต้องเป็นคนเลือกเองนะนายต้องเป็นคนเลือกสิ่งที่ตัวเองต้องการสิ สิ่งที่นายต้องการน่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะรู้ไหม
เห็นหรือเปล่าอูชา ทวิงเกิลน่ะช่วยกุลกับครอบครัวของเราเอาไว้ ฉันรู้สึกติดหนี้เขาจริงๆเพราะว่าทวิงเกิลน่ะ ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นภรรยาที่ดีและเป็นภรรยาต้นแบบด้วยนะ ส่วนเธอน่ะก็เอาแต่โทษเขาตลอดเวลาแบบนั้นน่ะ ถ้าไม่มีทวิงเกิลแล้วก็พวกเราน่ะก็คงตกที่นั่งลำบาก
แต่เบเบ้คะเธอเอาแต่ก่อเรื่องตลอดเวลาเลย เพราะทวิงเกิลคุณถึงเจอแต่ปัญหาแบบนี้ถึงสุดท้ายเธอจะช่วยเขาเอาไว้แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะสิ่งที่ยุพราชทำไปทั้งหมดนั่นก็เพราะว่าทวิงเกิลทั้งนั้นเลยนะคะแล้วใครเดือดร้อนล่ะ ก็คุณอีกยังไงล่ะคะ คุณต้องคอยรับเคราะห์ตลอด
อุชาเมื่อไหร่จะเข้าใจสักทีเนี่ยมันถึงเวลาแล้วนะ ดูอย่างสะใภ้คนโตของเธอสิ พอที่บ้านเรามีปัญหาก็หนีไปอยู่กับพ่อตัวเอง แต่ไม่ใช่ทวิงเกิลเลย เขาเจอปัญหามากมายแต่ก็ไม่เคยทิ้งพวกเราเลยสักนิด เราน่ะโชคดีมากที่มีทวิงเกิล ยังไม่สายเกินไปหรอกนะถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว คนที่ต้องเสียใจภายหลังก็คือเธอเองนะอูชา เมื่อไหร่จะยอมรับสักที เธอมีสะใภ้ที่ดีขนาดนั้นอยู่แล้วนะ
คุณกุล เอกสารของเธอโอเคมากนะครับ ฮัลโหลไงจะที่รัก
ฮัลโหลก่อนกลับบ้านน่ะซื้อมะเขือกับแป้งสาลีมาด้วยอย่างละโลนะ
มะเขือหนึ่งกิโลแป้งสาลีด้วยเหรอจ๊ะ
นี่ขอย้ำเลยนะแป้งสาลีน่ะเอาใหม่ๆ
อ่าได้ได้ แป้งสาลีใหม่ๆนะโอเคโอเคได้เลยได้เลยไม่ต้องห่วงนะเออโอเค โทษทีนะเมียฉันเอง
ไม่เป็นไรครับ
ฉันดูเอกสารแล้วก็ถือว่าโอเคนะ แต่เราเริ่มเรียนกันไปเทอมหนึ่งแล้วคงให้เธอเข้าเรียน เอ็ม บี เอ ตอนนี้ไม่ได้ ต้องขอโทษทีนะมันช้าไปมาก
เออแต่ว่า เออช่วยดูให้หน่อยนะครับถ้าไม่ได้ตอนนี้ผมต้องเสียเวลาอีกทั้งปีเลยช่วยผมหน่อยนะครับ
ไม่ได้หรอกนะเทอมหนึ่งมันจะจบไปแล้ว
ผมตามทันแน่นอนครับการเรียนผมไม่เคยทิ้งเชื่อผมนะครับ คุณเป็นครูใหญ่อำนาจอยู่ในมือคุณนะครับ
เฮ้ยนี่ฟังนะพ่อหนุ่ม โอ้โห ฮัลโหลไงจ๊ะ อยากไปซื้อของด้วย เออก็ได้ก็ได้ก็ได้ บัตรเครดิตเหรอได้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 เดี๋ยวเพิ่มวงเงินให้ด่วนเลยนะจะไม่ต้องห่วงนะ ฮะ เออของขวัญวันเกิดอีกก็ได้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 เดี๋ยวจะเอาไปด้วยนะ เฮ้ย
ครูใหญ่
แต่งงานหรือยัง
ฮะ
แต่งงานหรือยัง
เออครับ
แล้วจะเรียน เอ็ม บี เอ ไปทำไมแล้ว เอ็ม บี เอ เอาไว้อัปเกรดการงาน แต่งงานแล้วก็คือจบอ่ะนะ
เออ
ปีนี้จะปิดรับสมัครแล้วคงไม่ได้หรอก
อย่าพูดแบบนี้สิครับมันสำคัญกับผมมากจริงๆนะครับให้โอกาสผมด้วยเถอะครับผมจะทำคะแนนให้สูงๆเลยนะครับได้โปรดนะครับครูใหญ่ช่วยผมด้วยนะครับ
นี่ยังอยู่ตรงนี้อีกเหรอโรงเรียนไม่ได้หรือยังไงกัน ฮะ ทำยังไงดีล่ะ ถ้านายเอาแต่นั่งงกๆเนี่ยดูฉันสิฉันต้องทำงานบ้านทั้งหมดเลยนะแต่ว่านายดันนั่งเฉยๆฉันจะลงเรียนให้นายเองฉันจะคุยกับครูใหญ่ให้นะไหนล่ะเขาอยู่ที่ไหนบอกมาเลยสิเดี๋ยวฉันคุยเอง
เออทวิงเกิลนี่มัน
หยุดเลยนะฉันบอกว่าฉันจะคุยกับครูใหญ่ยังไงล่ะเขาอยู่ไหนล่ะฮะ
เออนี่เธอเป็นใครอ่ะ
เออเออ
คุณเป็นครูใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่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 
ครูใหญ่คะ เขาทำอะไรให้ครูหรือเปล่าล่ะ
ฮะ
รับสามีฉันเข้าเรียนเถอะนะคะได้โปรดล่ะถ้าเขาไม่ได้ลงเรียนแล้วก็ ทั้งประเทศจะต้องจบเหตุแน่เลยทั้งประเทศเลยนะคะ
อะไรนะ
ที่จะพูดอะไรเนี่ยไหนไหนนั่งก่อนสินั่งก่อน นั่งก่อน
จะนั่งทำไมกันล่ะคะคนเราต้องทำงานสิ
เออได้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 
ต้องให้เขาได้ลงเรียน เอ็ม บี เอ เถอะนะคะได้โปรดล่ะ
เออเอ้ย เอ้ยนี่มันอันตรายนะลงมาก่อนสิลงมาลงมาลงมาฮะ
ไม่ค่ะไม่ครูใหญ่ครูใหญ่ไม่เข้าใจเลยถ้าไม่ให้สามีฉันลงเรียน เอ็ม บี เอ แล้วก็เขาจะไม่มีงานทำเลยนะคะถ้าไม่มีงานทำครอบครัวของเราก็จะไม่มีเงินแล้วถ้าไม่มีเงินแล้วลูกของเราจะอยู่กินยังไงล่ะคะตั้งหลายคนเนี่ย
มีลูกกี่คนแล้วอ่ะ
นี่ คนที่สี่แล้วล่ะค่ะ
โอ้โห
อีกสามคนเป็นลูกสาว
โอ้
เปรียงกาแคนกานาและทิปิกาค่ะน่ารักใช่ไหมล่ะ
โอ้โหขยันทำเออน่ารักมากชื่อเหมือนดารามากเลยนะลูกสามคนเนี่ยไม่น่าเชื่อเซอร์ไพรส์มากเลย เซอร์ไพรส์จริงๆ
ช็อกสิไม่ว่า
ถ้าไม่มีงานแล้วก็เราจะส่งลูกเรียนได้ยังไงล่ะคะถ้าไม่ได้เรียนก็จะไม่มีงานทำถ้าลูกของเราไม่ได้ทำงานดีๆพวกเราก็ต้องอยู่กันอย่างอดอยากทุกอย่างก็จะวนเวียนไปไม่จบสิ้นนะคะประเทศชาติก็จะไม่เจริญเพราะทุกคนต่างก็ยากจนทั้งหมดเลยอะ
อืม
แบบนี้แย่แน่ๆเลยนะคะอาจารย์ใหญ่แบบนี้ไม่ดีเลยค่ะ
เออที่พูดก็ถูกนะ
เออจริงจริงๆแล้วมันคือ
จะบอกอะไรให้นะคะ ที่ฉันจะบอกกับครูใหญ่ก็คือ เราจะอยู่กันได้ยังไงล่ะคะแต่ละวันเราต้องอยู่กันอย่างยากลำบากฉันที่ต้องอุ้มท้องแบบนี้ทำงานตั้งสามอย่างแน่ เงินก็น้อยนะคะรู้ไหมไม่มีใครให้งานที่เงินเดือนดีๆเลยต้องทำนั่นทำนี่ตลอดเวลาเพราะว่าเราน่ะไม่มีเงินนะคะ ครูใหญ่คะ ถึงเราจะยากจนแต่เราก็มีความฝันนะคะเขาแต่งงานแล้วแต่ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียน เอ็ม บี เอ เลยเหรอคะได้โปรดละค่ะอาจารย์ใหญ่ให้เขาเรียนเถอะนะคะ
เออได้สิได้ได้
ได้เหรอคะ ครูใหญ่คะครูใหญ่ happy เหรอคะถ้าฉันต้องทำงานงกงกงกนะคะจะ happy เหรอคะถ้าฉันต้องกลับไปบอกลูกๆว่าพ่อของเขาผิดหวังอีกแล้วพ่อเขาไม่ได้เรียนอีกแล้วนะคะแบบนี้ลูกๆจะมองเขายังไงล่ะคิดดูสิคะการเรียนนั้นน่ะสำคัญที่สุดเลยนะคะได้โปรดแล้วค่ะครูใหญ่ให้เขาได้เรียนเถอะนะคะอนุญาตให้เขาเรียนนะคะมันสำคัญมากๆเลยนะคะครอบครัวเราต้องการสิ่งนี้นะคะอาจารย์
ช่างเลวร้าย ไม่ยุติธรรมเลย จะให้สามีเธอเรียนอย่างแน่นอน
อ๋อ
ยังไงเขาก็ต้องได้เรียนโอ้ยเออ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 
อาจารย์ใหญ่คะจริงเหรอคะ
เออไม่จริงสิ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
โอ้โห
เธอโชคดีมากเลยนะ
เออ
ที่มีเมียที่ดีแบบนี้อะฮะ เป็นห่วงเป็นใหญ่ลูก เป็นห่วงเธอด้วยนะ ห่วงทั้งประเทศชาติเลย
เออ
โชคดีจริงๆ
เออภรรยาครูโทรมานะครับ
เออเออ อืมเออนี่พรุ่งนี้กลับมาอีกทีนะ กรอกใบสมัครให้เรียบร้อยเธอได้เรียน เอ็ม บี เอ เรียบร้อยแล้วยินดีด้วยนะฮัลโหล
ได้เหรอ
ยินดีด้วยนะคุณสารณะ
ฮะ
นายต้องขอบคุณแผนของฉันนะอะไรยังไงเดี๋ยวฉันบอกเองนั่นแหละนะฉันเห็นแฟ้มเอกสารของนายที่ห้องและแผนภาพของมหาลัยนี้ฉันก็เลยรู้ว่านายจะมาสมัครเรียนที่นี่ฉันก็เลยแอบตามนายมาแล้วฉันก็ได้ยินที่นายคุยกับอาจารย์ใหญ่ฉันก็เลยต้องออกโรงมาช่วยนายยังไงล่ะเจ๋งใช่ไหมฉันน่ะเจ๋งที่สุดเลย
เธอสติดีหรือเปล่าเนี่ยทวิงเกิลเพื่ออะไรกัน
ก็ที่ฉันทำไปเพื่อช่วยนายไง
ช่วยเหรอแบบนี้เหรอ ช่วยแบบไหนของเธอเนี่ย ฮะ ก็แค่โชคดีที่ครูใหญ่เขาชอบเธอต่างหากล่ะถ้าไม่อย่างนั้นฉันคงต้องรอสมัครอีกปีละมั้ง
แต่ว่าคุณ
แต่อะไรล่ะ หยุดเข้ามายุ่งวุ่นวายสักทีเถอะนะ เรื่องของฉันเดี๋ยวฉันจัดการเองเลยนะฉันจัดการได้เธอเนี่ยไม่ใช่แม่ฉันนะ
ก็ได้
ทวิงเกิล
แท็กซี่
ทวิงเกิล
แท็กซี่
ทวิงเกิล จะเรียกแท็กซี่ทำไมกัน รถเราก็มีนี่ เดี๋ยวฉันไปส่งเอง
ไม่ล่ะฉันจัดการเองได้
นี่อยาก drama อีกแล้วเหรอ
อยากจะ drama เหรอฮะฉันชอบ drama มากๆเลยล่ะยิ่งตอนจะกรอกใบสมัครหรือว่าช่วยคนได้เรียนนะฉันคนนี้น่ะชอบ drama ที่สุดเลยล่ะรู้ไหม
นี่เธอจะไปไหมถ้าไปฉันจะได้ไปส่ง
จะปากแข็งไปถึงไหนกันล่ะฮะ ขอบคุณขอบคุณสักคำอะไรก็ไม่มีไม่น่าช่วยคนแบบนี้เลย นายนี่มันแย่จริงๆเลยนะรู้ไหมไม่สำนึกบุญคุณคนคนอื่นเขาบ้างเลย
ก็ได้งั้นก็ไม่ต้องมาช่วยเลย ไม่อยากเสียเวลาทะเลาะกับเธอแล้วฉันไปดีกว่า
ไปเลยสิ
ท้องสิท้องเร็ว
อะไรนะ
รีบท้องสิเร็วๆเข้าท้องท้อง
อะไรของนายเนี่ยเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ยอยู่ๆบอกให้อยากท้องเนี่ยนะ
นี่ยังไม่เข้าใจอีกเหรอรีบทำเป็นท้องสิเหมือนที่ห้องครูใหญ่ไงครูใหญ่กำลังมาทางนี้แล้วไม่เห็นเหรอเร็วเข้าสิไม่งั้นแผนแตกกันพอดีเร็ว
โอ้โอ้ก็ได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 ้แต่พูดขอร้องเพราะๆหน่อยสินะครับทวิงเกิล
นี่ไม่ใช่เวลามาเล่นนะทวิงเกิลเร็วเข้าสิเร็วๆ
พูดตามสินะครับทวิงเกิลผมขอโทษครับคุณเก่งมากๆ
นะครับทวิงเกิลรีบๆท้องสิเร็วเข้ารีบเถอะนะ
พูดตามสินะครับทวิงเกิลผมขอโทษครับคุณเก่งมากๆเลยเนี่ยพูดออกมาเลย
นะครับทวิงเกิลผมขอโทษคุณเก่งมากรีบท้องเร็วๆสิรีบเลย
ดีมาก ดีมากๆ
อ้าวครูใหญ่ผมยังไม่ได้ขอบคุณคุณเลยครับเออคือผมจะบอกว่าเออถ้าไม่มีครูใหญ่เนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ก็แค่คิดนะครับแบบว่าถ้าเกิดว่าผมไม่มีครูใหญ่แล้วก็
เออฉันเข้าใจฉัน
ครูใหญ่
ผม
เข้าใจ
คะฉันอยากจะแตะเท้าคุณจริงๆเลยนะคะแต่ว่าอืม
อ๋อเหรอ โชคดีมากเลยนะมีเมียที่ดีแบบนี้ แล้วก็รักเขาให้มากๆนะอย่านอกใจเขาล่ะ
ฉันก็บอกเขาแบบนั้นตลอดนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
ที่เขาโชคดีที่ได้เรียนที่มหาลัยนี้และได้ครูดีอย่างครูใหญ่นะคะ
อ๋อเออเออน่ารักมากจริงๆน่ารักมากๆเลย ไปเถอะ กลับบ้านเถอะ
ครับผม
ดูแลเมียดีๆล่ะ
ครับผม
โอเค เธอนี่ โชคดีจริงๆ
โอ้ ขอบคุณพระเจ้ารอดแล้วโอ้
เพราะฉันยังไงล่ะ
ฮะ นี่มันเป็นแบบนี้เพราะเธอนั่นแหละถึงต้องเรียกเจ้าแม่ drama เพราะเธอโกหกหนึ่งครั้ง ฉันก็เลยต้องโกหกเป็นร้อยครั้งยังไงล่ะ
แล้วมันยังไงกันล่ะนายก็ได้เรียนแล้วครูใหญ่ก็จับไม่ได้ด้วยนายต้องขอบคุณฉันสิ
พูดจบหรือยัง ไปได้แล้วไป
พูดดีๆสิ
นี่ฉันต้องแตะเท้าเธอด้วยไหมฮะ เรื่องอะไรจะพูดแล้วครูใหญ่ไม่อยู่แล้วนี่ ไป ไปเร็ว
ครูใหญ่ไม่อยู่ แต่เดี๋ยวก็มาอีกนั่นแหละนะ รู้ไหม ครูใหญ่ค่ะ
โอ้โอ้เชิญครับคุณทวิงเกิลครับ เชิญครับ ทวิงเกิล รถอยู่นั่น กลับบ้านไม่ต้องครูใหญ่แล้วอืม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 
เจ้าคนอยากประด้างเอ้ย
อืม โชคดีมากโชคดีโชคดี